ยาวไป รู้แล้วว่าทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้นะครับ น่ากินมากน่ากินมาก
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นความสามารถของลิ้นเราสองคน คนที่กำลังลดน้ำหนักโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี ควรพาครอบครัวมาดูกันเยอะๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มาพบกับพวกเราสองคนนะคะพี่โอน้องเหน่งตะลุยกิน
อ่า อ่าใช่
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ชลบุรีนะคะ
ใช่ครับผม
เราก็มีสายมาว่ามีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่ร้านร้านหนึ่ง
อ่า
นะคะ ที่อยากจะให้เราไปชิมให้ได้นะคะ
ใช่
Okay.
คือเขาบอกว่าร้านเนี้ยเด็ดมากนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแท้ๆเลยแล้วน้ำซุปเนี่ยคือเข้มข้นมากสายเราเลยบอกว่าอยากให้พี่โอกับน้องเหน่งอะลองไปชิมดูว่าจะอร่อยเหมือนที่เขาพูดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะพา FC เราไปลองชิมดูกันแล้วกันนะ
ไปลองชิมกันเลยค่ะ
ไปกันเลย ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราบอกไปแล้วนะครับชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยว
โตเกาเหลาเนื้อ
ครับต้องบอกเลยว่าร้านเนี้ยบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติเด็ดมากนะครับก็ร้านเนี้ยก็อยู่แถวชลบุรีนะครับแถวหนองมน
ค่ะ
ฝั่งตรงข้ามกับตลาดหนองมนเลยนะ
ใช่ค่ะ
คือพอเราเดินเข้ามาในร้านเนี่ยจะบอกว่าคนน่ะเยอะมาก
เต็มร้านเลย เรามาถึงเที่ยงเลยเหรอเนาะ
มันต้อง นะคือแบบว่า มันต้องมีอะไรเด็ดแหละมันต้องเด็ดแหละคนถึงเยอะขนาดนี้นะ
ใช่ค่ะ
สำหรับเมนูของเขานะเขาก็จะเน้นเป็นประมาณพวกก๋วยเตี๋ยวนะก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู เป็นเนื้อสดเนื้อเปื่อยทุกอย่างนะก็จะมีพวกลูกชิ้นแล้วก็จะมีประมาณหมูสะเต๊ะอะไรเงี้ยนะครับสามารถสั่งได้
Okay.
เราก็มีเป็นเกาเหลาด้วยนะคะทุกคน
แต่ที่ชอบกินแบบเกาเหลาข้าวเปล่าอะไรเงี้ยก็สั่งได้นี่วันนี้เราก็สั่งหมูสะเต๊ะมา
อันนี้หมูสะเต๊ะนะคะ
ประมาณ10 ไม้นะครับ
น่ากินมาก อันนี้เขาก็มีให้เลือกแบบจะเอา10ไม้15ไม้20ไม้หรือว่า30ไม้ตามใจของเราได้เลย
ใช่ ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปรอก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งดีกว่านะ
ค่ะ
นะครับโอเคตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้พี่โอก็จะสั่งเป็นอันนี้เลย บะหมี่แห้งเนื้อสดนะครับอันนี้จะเป็นบะหมี่แห้งเนื้อสดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้จะเป็น เส้นเล็กเนื้อน้ำทุกอย่างนะครับ คือบอกว่า หน้าตาน่ากินมากเดี๋ยวต้องมาลองชิมนะ
สำหรับเหน่งนะคะเหน่งก็สั่งเป็นเกาเหลาเนื้อ อันนี้เป็นพิเศษ 80 บาทนะ แล้วก็มีข้าวเปล่านะคะ วันนี้เน้นข้าวหิวข้าวนะ ซึ่งเกาเหลาเขาก็จะมีราคาเริ่มต้นอ่ะ60 บาทนะ แล้วก็มีพิเศษ 80 แล้วก็101สามารถเลือกได้ว่าจะเอาพิเศษแบบไหนนะคะ
โอเค เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปก่อนนะครับว่าจะอร่อยไหม แต่เครื่องในก็ให้เยอะมากนะน่ากิน น้ำซุปกลมกล่อมหวานขออนุญาตปรุงก่อนแล้วกันนะครับ
อร่อยอ่ะ อันนี้คือปรุงแบบนิดเดียวก็อร่อยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยครับ ชามแรกครับเล็กน้ำนี่ น่าทานมาก ไปเลย รสชาติดีมาก อร่อย รู้แล้วว่าทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้นะ ที่รสชาติเนาะก็ดูร้านดูสะอาดสะอ้านมาก ว่า ลุย นี่คือต้องบอกก่อนเลยว่า น้ำซุปเข้มข้นเนื้ออร่อยแล้วก็นุ่มไม่เหนียว นะครับ อันนี้แหละคือรสชาติของก๋วยเตี๋ยวเนื้อจริงๆ
ก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ก็คือพี่โออะชิมไปแล้วนะ เดี๋ยวเหน่งอะจะมาชิมหมูสะเต๊ะนะคะทุกคน
โอเค
อืม
อร่อยไหม
อืม อร่อย ถ้ามาก็อันเนี้ยเป็นเมนูที่ห้ามพลาดเหมือนกันนะ
เรียบร้อยชามแรกหมดไปแล้วครับ มาต่อชามที่สอง เบิ้ลชามที่สองต่อกันเลยครับมาเห็นมาดูนี่ดูนี่ อันนี้เป็นบะหมี่แห้งเนื้อสดนะครับว้าว น่ากินมากน่ากินมากลองเลยครับนี่ ว้าว นี่คำแรก ลุย เส้นบะหมี่ดีมาก เหน่งต้องชอบเส้นบะหมี่เนี้ย คือมันเหมือนเส้นบะหมี่ที่เขาทำสดๆอ่ะ แล้วเนื้อก็สด ทุกอย่างสดอร่อยสุดยอด confirm ยาวไป อีกที โอเคนะครับวันนี้ก็ อิ่มมาก
ใช่อิ่มหนึ่งขนาดหนึ่งกินแค่ชามเดียวเป็นเกาเหลากับข้าวอันนั้นก็อิ่มแล้วพี่โอสองชามเนี่ยกินได้ไง
แล้วก็ สองชาม ก็คือปริมาณและคุณภาพเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดจริงครับร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เราอยากจะแนะนำนะครับ
ก็คือถ้าใครมาชลบุรีนะแล้วไม่รู้จะกินอะไรแนะนำร้านนี้เลยค่ะทุกคน
ใช่ใช่แถวหนองมนใช่คือร้านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดหนองมนเลยดูง่ายๆใครอยากจะ
อร่อยจริง
search เป็น Google Map ก็ได้
ค่ะ
แล้วก็มาถึงที่ร้านเลยแล้วก็สำหรับที่จอดรถนะครับไม่ต้องห่วงนะครับจอดด้านหน้าร้านได้นะครับแล้วก็จะมีที่จอดรถในซอยที่อยู่ข้างหลังได้อันนี้คือที่จอดรถของที่ร้านเขาเลยนะครับ สำหรับร้านนี้ที่พี่ดูอ่ะเขาก็ไม่ได้มีแต่แค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะ ที่มองไปก็จะมีพวกหมูสะเต๊ะมีผลไม้นะครับแล้วก็มีเป็นพวกขนมถ้วยขนมหวานมีขายหน้าร้านหมดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือร้านเนี้ยเขาไม่ได้มีแต่เนื้อแล้วก็จะเป็นหมูด้วยที่พี่สังเกตเห็นนะก็คือ
ใช่
โซนหมูโซนเนื้อเขาจะแบ่งให้ชัดเจนเลยนะเห็นไหม
อืม
อันนี้คือจะเป็นหม้อสำหรับหมูอันนี้จะเป็นหม้อสำหรับเนื้ออะไรเงี้ยใครที่ไม่ทานเนื้อนะครับสบายใจได้เลย มาทานด้วยกันได้นะครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้นะฮะเราสองคนก็อิ่มมากจุกมาก
แต่ยังเหลือหมูสะเต๊ะยังกินไม่หมดเลยนะต้องกินให้หมดนะเนี่ย
ใช่แล้วก็ขอขอบคุณ FC เราด้วยนะที่แนะนำร้านอาหารอร่อยๆให้เรามารีวิวและลองได้ทานกันนะครับก็ถ้าใครนะครับ
ค่ะ
มีร้านอร่อยๆแนะนำอยากให้พี่โอน้องเหน่งไปลองทานดูก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามก่อนเลยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ
ครับผมข้างล่าง ใช่ครับผม
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
กินไม่หมด
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ